เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในงานการแข่งขัน Road to Glory นะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะที่ตึกการีน่านี่เอง นะตอนนี้อยู่กับใครบ้างเนี่ย
มิฟฟี่ครับ
มิฟฟี่
เชลี่ครับ
กับ เชลี่
เชลลี่ต้องยิ้ม
ทำไมเสียงมันดูน่ารักจังวะ
มันตอแหล
นะครับ
ไม่ได้นอนไม่ได้นอน
คิดยังไงครับกับการแข่งขันในรอบนี้ไม่ได้แข่งนะฮะ
ถามเช
ถามเช
ไม่คิดเหี้ยอะไรงั้นนะ
คิดอะไรไม่ออก
มิฟฟี่เป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มีผื่นขึ้น
มีผื่นขึ้นเหนื่อยไหมฮะ
ไม่เกี่ยว
คือถามว่าทำไมเราเหนื่อยเหตุเกิดมันจากว่า เรามาที่ตึกนี้นะครับแล้วแม่งเขาซ้อมหนีไฟกันเว้ย แม่งใช้ลิฟต์ไม่ได้
ปิดลิฟต์
ปิดลิฟต์รู้ไหมพวกเราก็ต้องขึ้นมาเนี่ย24 ชั้น
24 ชั้น
24 ชั้นโคตรเหนื่อยขึ้นมานี่เหงื่อท่วมขอบอกว่านี่คือเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่พี่พยายามย้ำเตือนน้องๆก็คือเราควรออกกำลังกายฮะแม้เราจะเป็นนักกีฬา e-sport ก็ตามนะเพื่อเหตุฉุกเฉิน
ได้ตลอด
ถูกไม่งั้นเนี่ยขึ้นมาบนตึกนะครับเกิดต้องมาแข่งขันเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งแรงหมด <laughs> เดี๋ยวเราดูบรรยากาศการแข่งขันดีกว่าว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมเป็นยังไงกันบ้างครับไป
ครับ
ขอแนะนำตัวหน่อยนะครับผม
สวัสดีครับ BBH ครับ BBHMM ครับ
วันนี้คิดยังไงบ้างครับมั่นใจขนาดไหนเตรียมตัวมาดีขนาดไหนครับเนี่ย
วันนี้เตรียมตัวมาค่อนข้างดีครับทำการบ้านมาเยอะแล้วก็วันนี้กะว่าที่หนึ่งของสายแน่นอนครับ
เจนอันนี้รายการนะครับโอเคครับมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆน้องๆที่เล่น ROV กันบ้างไหมฮะ
ก็ถ้าเราคิดจะแข่งเราก็จริงจังกับมันได้แต่ว่าต้องแบ่งเวลาให้ดีครับผม
ยกมือสุดยอดมากครับ
ชื่อทอมครับจากทีมคอนเซียร์ครับผม
วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างครับนี่
เตรียมตัวมายังไงบ้าง ไม่รู้เหมือนกัน
เออครับอยู่นี่พกความมั่นใจมันยังไงบ้างครับวันนี้
เต็มร้อยครับพร้อมชนทุกทีมแต่จะชนะหรือเปล่าก็อีกเรื่องครับ
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างไหมฮะ
อยากฝากคอนเชียร์ไว้ในเป็นตัวเลือกให้เชียร์บ้างครับ
ครับผมชื่อโดบครับจากทีมเลโก้ครับ
วันนี้เป็นไงครับพกความมั่นใจขนาดไหน
โอ้โหน่าจะแค่ 30% ครับ
30% และอีก70ที่เหลือแล้วครับ
อีก70อยู่บ้านครับผม
อยู่บ้านด้วย
ไม่ได้ซ้อมกันครับไม่ได้ซ้อมต่างคนต่างทำงานครับ
ต่างคนต่างทำงาน
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมเมอร์รุ่นใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
ทำงานแล้ว
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆบ้างไหมครับที่เล่น ROV กันอยู่นะครับ
มีครับก็ขยันซ้อมครับฟอร์มทีมครับต้องมีคติทีมครับผม
คติว่า
อย่างคติทีมผมมีอยู่ครับ
คติว่า
อ่อนแอก็แพ้ไปครับอ่อนไหวก็ทักมาฮะ
โอ้โหต้องฝากเบอร์ฝากไลน์ไหมฮะ
ไม่ต้องครับผม
ไม่ต้อง
ครับไม่ต้องครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมจิตรกรมีกุลนะเป็นตัว สำรองในทีมโหลดดิ้งฮะ
แหมทำไมถึงของตัวขนาดนั้น
เขินเนี่ย
วันนี้โหลดดิ้งมีความมั่นใจมาขนาดไหนครับนี่วันนี้
ยังไงก็หวังชนะอยู่แล้วครับ
เจ๊หลายกาดนะฮะ
แล้วผมต้องมองกล้องใช่ปะ
อะไรครับ
ต้องมองกล้องใช่ปะ
ได้มองกล้อง ไม่มองก็ได้ถ้าเขิน โอเคครับวันนี้มีอะไรอยากจะบอกพี่ๆน้องๆที่เล่น ROV กันบ้างไหมครับ
มาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับยังไงก็ช่วยเชียร์โหลดดิ้งด้วย
เจ
เต็มที่
๊ เต็มที่นะฮะโอเคครับผม และแล้วเราก็พากมาจนถึงคู่สุดท้ายแล้ว เกือบตายนะฮะไม่คิด
ไป จะตายแล้ว
เลยว่าการพากนะฮะจะเหนื่อยขนาดนี้นะเล่นก็ว่าเหนื่อยแล้วพากนี่เหนื่อยกว่านะฮะ
เหนื่อยมาก
ดูกันตาแฉะแสบคอเลยทีเดียวนะฮะก็
ดูน้ำ
ดูน้ำนี่คือสภาพน้ำที่กินเข้าไปนะฮะเยอะมากกินกันไปกี่ขวด
หมด นี่มีขวดนี้
มีขวดหนึ่ง
อันนี้กินอยู่
กินอยู่
อันนี้กินอยู่
สัมภาษณ์ความรู้สึกครับเป็นยังไงบ้างวันนี้
สนุกค่ะแต่เหนื่อย
เหนื่อย
แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดได้รับ feedback ดีๆกลับมาก็จะมีความสุขในการทำต่อ
ไอยา
แพทเป็นแบบนักแพทกับพี่หมอเป็นนักพากย์มือใหม่ไงก็แบบอาจจะยัง
ใช่
ไม่ค่อยเก่งหรือว่าพูดจาไม่ค่อยถูกหูคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็
อาจจะกวนตีนไปบ้างนะฮะก็อย่าถือสา
ฝากด้วย
กันแล้วกันก็ถ้าเกิดใครชอบสไตล์ของพวกเรานะครับในการพากย์ก็เดี๋ยวรอคลิปดูได้เลยเดี๋ยวจะพอปล่อยปุ๊บเดี๋ยวจะแชร์ในเพจกันให้
ได้
นะแล้วก็ชอบคลิปนี้หรือชอบทุกๆคลิปหรือชอบสไตล์การพากย์ของเราก็สามารถคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe พวกเราสองคนไปได้นะครับทางช่อง Patty PTZ นะครับแล้วก็ช่องของหมอโอ๊ตนี่เองนะ
ด่าได้แต่อย่าแรงอ่ะ
ใช่เอา
เพราะว่าพากไปแล้ว
ถูกพากไปแล้วครับแต่ว่าก็ใช้เป็นคำแนะนำเอาดีกว่าเราจะได้เอาไปปรับปรุงกันนะฮะ
พูดดีๆพูดดีๆคุยด้วยกันดีๆ
ประมาณนั้น พูดดีอ่ะเราฟังหมดฮะ
อย่าด่าพัดอ่อนแอมาก
<laughs> อ่อนแอโอเคครับก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดทุกคนชอบอาจจะได้เห็นผลงานการพากย์เกมอื่นๆอีกในอนาคต
อืม
นะ งั้นพวกเราต้องไปละบ๊ายบาย